สวัสดีจ้ะพี่น้องแมว มื้อนี้น่ะไอจะทำเห็ดสามรสจ้ะ แต่ว่าก่อนอื่นไอต้องเอาเห็ดเนี่ยไปอบในเครื่องอบก่อนนะจ๊ะเนาะ เห็ดที่ไอไปเก็บมากับพี่ขุนวันก่อนนะจ๊ะ แต่ว่าการอบนี่ไอบ่ได้อบแห้งเด้อจ้ะ อบแบบพอให้เขาหมาดๆจ้ะ น้ำหายไป ก็ประมาณ 2 ชั่วโมงจ้ะ ตอนทอดนี่คือใช้ไฟกลางเนาะจ้ะ บ่แม่นไฟแฮง ทอดให้เห็ดของเฮากรอบจักหน่อยนึงค่ะ
ทุกคนคะ ไอจะทอดแบบไม่ให้กรอบมากนะคะ เมื่อวานไอทำไปหนึ่งกระปุกนะคะ คือรู้สึกว่ามันกรอบมากเกินไป เพราะเดี๋ยวพอเราเอามาทิ้งไว้อะ มันจะค่อยๆกรอบขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยก็เหมือนจะกรอบเกินไปแล้วค่ะเนี่ย
เดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดน้ำซอสจ้ะทุกคน น้ำซอสที่เฮาจะไปคลุกกับเห็ดเนาะ ไอก็เริ่มจากน้ำตาลปึกแล้วก็น้ำเปล่าค่ะทุกคน ไอละย้านมันบ่หวานจ้ะ ก็เลยใส่น้ำตาลทรายเพิ่มอีกช้อนโต๊ะนึงจ้ะ น้ำตาลปึกนี่นะ ตอนซื้อมามันก็บ่ได้เป็นก้อนแบบนี้เด้อจ้ะ มันก็เป็นเปียกๆนะจ้ะ ทีนี้พอเฮาเก็บไว้นานๆมันก็แห้งค่ะทุกคน ใส่น้ำปลาจ้ะ 1 ช้อนโต๊ะ อยากให้ทุกคนหาน้ำปลาที่เป็นน้ำปลาแท้ น้ำปลาดีๆเนาะจ้ะเนาะ ไอใช้ของแมกกาเชฟจ้ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปจักหน่อยนึงค่ะ เพื่อเฮ็ดให้รสชาติมันเข้มข้นขึ้นจักหน่อย
แล้วเฮาก็เคี่ยวเครื่องปรุงให้มันเข้ากันดีๆจ้ะ แล้วก็ใส่งาลงไปตอนท้ายเนาะจ้ะ ขั้นตอนนี้ถ้าผู้ใดมักใส่พวกหอมทอดหอมเจียวก็ใส่ได้เลยจ้ะ ขั้นตอนต่อไปเนาะจ้ะ เฮาจะเอาเห็ดทอดลงไปคลุกกับน้ำซอสที่เฮาปรุงไว้เรียบร้อย ตอนนี้น่ะเตายังบ่ได้ปิดเด้ แต่ว่าเฮาลดไฟลงไปแบบเป็นไฟอ่อนๆจ้ะ
Hoppas det. Vill du smaka?
Så är det svamp,
<laughs>
svamp direkt.
Ja.
สงสัยว่ากลิ่นมันจะเตะจมูกแบบน่ากินอีหลีจ้ะ พี่ขุนเพิ่นละมายืนอยู่ข้างหลัง เพิ่นมาสังเกตการณ์จ้ะ
ไอคิดว่าถ้าเฮามีกระทะที่แบบว่าก้นลึกๆลงไปนะจ๊ะ มันจะดีกว่าเวลาที่เฮาผสม อันนี้ก็คือว่าไอพยายามที่จะคลุกน้ำซอสที่มันกระจายอยู่ก้นกระทะน่ะ ให้มันทั่วเห็ดจ้ะทุกคน ตอนนี้เห็ดสามรสก็คือเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาจะรอให้เพิ่นเย็นตัวลงแล้วเฮาจะมาชิมกันจ้า
เดี๋ยวเราจะให้พี่ขุนชิมนะคะ ตัวนี้คือ ตัวนี้ไม่ใส่หอมนะคะ ตัวนี้ใส่หอมทอดนะคะ แล้วส่วนกล่องนี้เนี่ยไอทำเมื่อวานนะคะ ที่ใส่หอมทอด ซึ่งไอไม่ได้ทำให้ทุกคนดู แต่ว่าวันนี้ไอทำตัวนี้ให้ทุกคนดูเนาะ เพราะฉะนั้นรสชาติก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย เพราะว่าเราปรุงคนละวันนะเนาะ แล้วเราก็ปรุงแบบโดยปรุงไปชิมไปค่ะทุกคน ทุกคนสวัสดี
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะให้พี่ขุนชิม Den här med friterade lök också.
Okej.
Och den är utan lök.
Prova.
Ja. Det blir, vad heter den? Knaprigt.
Knaprigt.
Ja.
Mm.
Vänta, vänta. Den ska jag dela till mina kollegor så du får inte sätta in den som du har.
Jag förstår. Jag förstår.
Du kan ha i din hand, darling.
<clears throat>
Precis.
Tack.
ยายก็จะชิมบ้างนะคะ ตัวนี้ จริงๆ ไอชิมตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ <laughs> แต่ว่าไอต้องการมี เขาเรียกว่าอะไรนะ มีพยานนะคะ ว่ารสชาติมันเป็นยังไง
It's healthy snacks. Right?
Nej, socker finns.
Ja.
เค็มนิดๆ หวานหน่อย แล้วก็มันๆ คือไออะไม่ได้เอาน้ำตาลเยอะแบบที่ไอไปดูใน YouTube นะคะ อร่อยเนาะ
Jättegott.
มันจะมันๆ แล้วมันมีกลิ่นหอมๆ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง Vänta, det där. Vet du, man kan också äta med ris.
Ja.
ทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ถ้ากินกับข้าวมันจะประมาณไหน แต่อันนี้คือด้วยความที่เราทอดกรอบเพื่อที่จะให้มันเป็นสแน็คมากกว่าเป็นกับข้าว อร่อยเด้ล่ะ
Var det mycket jobb med detta?
อยู่
Hur länge var de i ugnen?
Nej, friterade.
Ja, ja,
Du måste torka det. Kommer du ihåg vi torkade?
Ja.
Några timmar. Och sen friterade dem.
Ja.
Och sen blanda i såsen som jag också kokar upp sås. Detta är utan lök. Detta jag gjorde nu.
Ta lite så kan jag ta i handen.
มันก็จะมีความกรอบ จริงๆไอไม่ได้อยากจะเอากรอบมากนะคะ แต่ว่ามันกรอบของมันเองทุกคน ด้วยความที่ไอเอาเห็ดน่ะ ไปอบในเครื่องอบก่อนนะคะ ตัวนี้อบแค่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ How is that?
De är lika goda.
พี่ขุนบอกอร่อยเหมือนกัน <laughs> ไอยังไม่ได้ชิมตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนะ แล้วไอจะเอาไปให้เพื่อนที่ทำงานชิมเขาจะชิมกันยังไงทุกคน หมายถึงว่า เอาไปวางไว้ที่ออฟฟิศไงมันก็แบบ ไม่มีถ้วยไม่มีจานเนาะ Den är sötare än den.
Ja, kanske.
Men det är också smak, väldigt smakrik för jag hade mer salt i detta.
Ja. Okej. Mm.
อันนี้ก็รสชาติตัวนี้จะเข้มข้นกว่า เพราะว่าเมื่อวานไอลองทำไอก็จะไม่ได้ใส่ของไม่ได้ใส่เครื่องเยอะเต็มพิกัด เพราะว่ากลัวมันจะหวานเกินไป แต่วันนี้ไอก็เลยคิดว่าถ้าไอเอาหวานไอก็จะเพิ่มน้ำปลาแล้วก็เกลือลงไปนะคะ ทุกคนปรากฏว่ารสชาติตัวนี้ก็ดีเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะมีความ
Jag tror man kan lägga i sallad också.
Jo, liksom på.
Mm.
Pyttepitt. Jag provar äta med ris. Vill du prova också äta med ris?
Ja.
Vilken var det? Du kan välja.
Ja, ris. Den.
เอาทุกคนเดี๋ยวนะ จริงๆใช้มือจับก็ได้นะ เราไม่ได้จุ่ม มันเข้ากันไหม Is this match to you? To you?
Absolut. Absolutely.
<laughs> Första gången för dig. เหมือนกินเนื้อสวรรค์นะทุกคนหวานๆนะอ่ะทุกคนในชิมเผื่อละกัน
อร่อย
อร่อยเนาะ
Jag ska lägga i sallad också tänkte jag. Lite grann.
ดูคันเยอะละทุกคนอร่อยมากๆ ตัวนี้รสชาติเข้มข้นอร่อยอร่อย กินกับข้าวแบบพอดีเลย ตัวนี้ก็อร่อยแต่ว่ารสจะอ่อนกว่าตัวนี้ โอเค ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ขุนบอกว่าจะเอานี้ใส่สลัดใช่ไหมโอเคได้